สำหรับเพื่อนๆที่หาวิธีการอัปเดตไดรเวอร์ของตัวการ์ดจอค่ายเขียวนะครับหรือว่า NVIDIA นะครับให้ทำตามนี้ครับผมอย่างแรกนะครับในส่วนของช่องค้นหาทางด้านล่างตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดลงมานะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีช่องค้นหาตรงนี้เนี่ยให้คลิกขวาที่ปุ่ม Windows นะแล้วกดคำว่า Search นะครับ และพิมพ์คำว่า NVIDIA App ครับผม ลองดูนะว่ามีหรือเปล่านะครับต้องเป็น NVIDIA App เท่านั้นนะครับถ้าเกิดของเพื่อนๆไม่มีนะครับให้เราเปิดเจ้าตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมาจะเป็น Google Chrome ก็ได้นะให้เราเข้ามาที่เว็บ google.com ก่อนครับผม จากนั้นในส่วนของช่องค้นหาตรงนี้ให้เรากดลงมาและพิมพ์คำว่า NVIDIA App นะครับปึ๊บคำนี้เลยแล้วกด Enter ไปได้เลย และในส่วนของลิงก์แรกตรงนี้นะครับให้เรากดมาที่ตัวดาวน์โหลด NVIDIA App ปึ๊บ และกดที่ปุ่มสีเขียวนะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตผ่านทางเจ้าตัว NVIDIA App ซึ่งมันค่อนข้างจะง่ายและเป็นมาตรฐานนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆเปิดขึ้นมาติดตั้งพร้อมกับผมได้เลยถ้ามีให้ตอบ yes หรือ no ให้ตอบ yes ไปนะครับและตรงนี้เราก็รอจนกว่าเขาติดตั้ง NVIDIA App ลงเครื่องให้เรานะครับ ตรงนี้เราก็กด agree ไปครับผมปึ๊บแล้วก็รอเขาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่เขาติดตั้งลงเครื่องของเราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกเป็น Game Ready Driver นะแล้วก็กด Next ไปได้เลย ตรงนี้ก็กด Next ต่อไปได้เลยครับผมปึ๊บแบบนี้ เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราสังเกตในส่วนของเมนู Driver ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับผมก็กดลงมา1ที จากนั้น ตรงในส่วนของตรงนี้นะตรงที่ลูกศรชี้เนี่ย ให้เราเลือกเป็น Game Ready Driver นะครับสำหรับคนที่เป็น Studio Driver อยู่ แล้วก็ลองกด Refresh ดู1รอบนะครับถ้าเกิดเขามีอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะเขาจะขึ้นปุ่มสีเขียวดาวน์โหลดแบบนี้ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย แล้วก็รอทางตัว โปรแกรมเนี่ยเขาดาวน์โหลดตัว driver ตัวใหม่ให้เราสักครู่หนึ่งนะครับจนกว่าตรงนี้เขาจะเสร็จนะ จากนั้นนะครับเขาก็จะเตรียมพร้อมนะครับเมื่อขึ้นเป็นปุ่มสีเขียว install แบบนี้เราก็กดลงมาได้เลย ถ้าเกิดเขามีให้ตอบ yes หรือ no นะครับให้เพื่อนๆตอบ yes ไปนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดที่ continue ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอเขาติดตั้ง driver ตัวใหม่ให้เราจนเสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้จอคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยอาจจะกระพริบนะครับก็ไม่ต้องตกใจครับผมมันเป็นการลง driver ของเขานะครับเป็นการถอนตัวเก่าออกแล้วก็ติดตั้งตัวใหม่ลงไปนะครับ แล้วเขาจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่ปุ่ม Restart ไปเลยนะครับแล้วคอมก็จะ Restart ตัวเอง1รอบนะครับเมื่อกลับเข้ามาที่หน้า Windows ปกติเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้งานได้เลยนะตัว Driver เนี่ยเขาก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนั่นเองดูสังเกตตรงนี้เลยครับผมเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใครติดปัญหาอัปเดตไม่ได้ยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ